มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหว Thailand Taekwondo NOW twenty-six Championship ที่จะแข่งขันกันในวันนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับคู่ที่น่าสนใจนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมออลสตาร์กับทีมทวีศิลป์ เอ นะครับโดยการแข่งขันเทควันโดรายการ Thailand Taekwondo NOW twenty-six Championship สองพันสิบหก ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์การแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานี่เริ่มเป็นวันแรกนะครับคู่ที่น่าสนใจประเภทเดี่ยวรุ่น เก้าถึงสิบ ปีน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศเด็กหญิงวรินทร์ปากดีจากทีมเดอะแชมเปี้ยนนะครับเจอกับเด็กหญิงพสิกาสัทธาพรจากทีมออลสตาร์ปรากฏว่าเด็กหญิงพสิกาอาศัยจังหวะสวนกลับที่ดีกว่าเอาชนะเด็กหญิงวรินทร์ไป ห้าต่อสอง แต้มคว้าเหรียญทองรุ่นนี้ไปครองนะครับด้านรุ่น เก้าถึงสิบ ปีน้ำหนักไม่เกิน สามสิบสอง กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศหญิงนะครับเด็กหญิงนิชากรผิวดีจากทีมอนันต์เทควันโดลงสนามเจอกับเด็กหญิงณชนาแก้วจำนงนะครับจากทีมออลสตาร์คู่นี้ยังคงเป็นน้องณชนานะครับจากทีมออลสตาร์ที่ยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นชนะขาดลอย สิบสี่ต่อสอง แต้มด้วยกันส่วนรุ่น เก้าถึงสิบ ปีน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมชายรอบชิงเด็กชายปราณสาระกิจอาภาจากทีมพัชรยิมเอนะครับลงสนามเจอกับเด็กชายพีรพัฒน์ฉัตรเดชาจากทีม ที เค ดี Center เกมนี้เด็กชายพีรพัฒน์ใช้ช่วงขาที่ยาวกว่าชิงความได้เปรียบขึ้นนำเจ็ดต่อสอง แต้มหลังจากจบยกสองจากนั้นนายกสามรอจังหวะสวนกลับนะครับเอาชนะเด็กชายปราณไป สิบต่อสาม แต้มนะครับขณะเดียวกันมีการจับสลากแบ่งสายที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางช่อง NOW26 นั้นจะถ่ายทอดสดด้วยเวลาบ่ายโมงครึ่งซึ่งประกอบไปด้วยนะครับประเภททีม สิบเจ็ด ปีชายนะครับ โอ วาย พี โอลิมปิกแจ้งวัฒนะได้ชนะบายนะครับส่วนออสตาจะพบกับทวีศิลป์ เอ เดอะแชมเปี้ยนเจอกับทวีศิลป์ บี นะครับประเภททีม สิบสี่ ปีหญิงนะครับทวีศิลป์ เอ พบกับทวีศิลป์ บี ออสตาพบกับ อาร์ เอส อาร์ นะครับส่วนคู่ระหว่างออสตาและทวีศิลป์จะแข่งขันในเวลา เก้าโมงนะครับหากใครชนะจะผ่านเข้ารอบต่อไปพบกับ โอ วาย พี โอลิมปิกแจ้งวัฒนะที่ได้สิทธิ์ชนะบายคู่นี้จะเป็นคู่เปิดรายการถ่ายทอดสดเวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ